ครับ มารีวิว Isuzu D-Max อันนี้ปีอะไรครับพี่
ปี18ครับตัวโล
ปี 18แล้วอันนี้
เป็นแปลงหน้าเป็นตัวท็อปครับ
คร่าวๆประมาณนี้
แล้วก็ฝากระโปรงมันซ่า ไฟตัวท็อปล้อ TC กว้าง9ยางแนส265 40
ขอบเท่าไหร่ครับพี่
ขอบ18ครับ
อันนี้จัดทรงยังไงบ้างครับ
โหลดก็หลังประมาณน่าจะ6
แล้ว
หน้าโหลดประมาณ2นิ้วครับ
ครับ แล้วก็มีของแต่งมีกระจกครับเนี่ย
ใช่ครับมีกระจกครับ งานคาร์บอน แล้วก็ภายในก็เดิม
มีวัดบูธอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่มีวัดบูด
ขอดูหน่อยครับ
ครับผม
มีวัดบูธตัวหนึ่งครับ อันนี้ มีแก๊ปหลังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีแก๊ปหลัง
อันนี้ของอะไรครับ
ของมันซ่าครับ
มีฝากระโปรงแล้วก็แก๊ปหลังใช่ไหมครับ
ใช่
หล่อๆเลยครับทรงอย่างนี้